สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นประเด็นที่ร้อนแรงของวงการฟุตบอลบ้านเราอยู่ในตอนนี้ กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม หลังจากที่มีข่าวล่าสุดออกมาว่า มาโน่ โพลกิ้งอดีตกุนซือของทีมแบงคอกยูไนเต็ดและโฮจิมินห์ซิตี้กำลังที่จะกลายเป็นโค้ชคนใหม่ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในชุดลุยศึก AFF Suzuki Cup ในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ แต่อย่างไรก็ดีจากข่าวที่ออกมาในเบื้องต้นนี่จะถือว่าเป็นการทดลองงานระยะสั้นเฉพาะในรายการนี้เท่านั้น ซึ่งตรงนี้จากที่ผมได้ไปสำรวจมาก็มีทั้งแฟนบอลชาวไทยที่ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยที่มาโน่จะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชุดนี้โดยที่เสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยดูจะมีมากกว่าอยู่สักหน่อยจากเหตุผลที่เขานั้นยังไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยตอนที่คุมทีมที่เพียบพร้อมอย่างแบงคอกยูไนเต็ดอยู่หลายปี แต่สำหรับแฟนบอลชาวเวียดนามที่เคยเห็นผลงานการคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งในวีลีกมาแล้วพวกเขาจะมีมุมมองในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้ทราบข่าวนี้เกี่ยวกับมาโน่ โพลกิ้งจะมาคุมทีมชาติไทยว่าเขาไม่ใช่โค้ชที่ดีเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า ผมติดตามดูเขาตอนที่เป็นโค้ชให้กับทีมโฮจิมินห์ซิตี้ผมมองว่าเขาเป็นเพียงโค้ชทั่วๆไปนะขอให้ไทยโชคดี ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองว่า ไทยจะเล่นแย่มากนะกับชายคนนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่า ถ้าสมาคมฟุตบอลของไทยแต่งตั้งชายคนนี้มันอาจจะถือว่าเป็นความผิดพลาดนะทีมอย่าง Ho Chi Minh City FC เนี่ยคือทีมที่ควรจะไปลุ้นแชมป์วีลีกแต่เขากลับนำทีมไปอยู่ในอันดับที่ 11 ก่อนที่ลีกมันจะหยุด แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมชื่นชอบฟุตบอลของเขาที่โฮจิมินห์ซิตี้นะที่เน้นการครอบครองบอลแล้วก็บิวอัพจากแดนหลัง มันแค่เพียงต้องการเวลาอีกสักนิดเพื่อปรับให้เข้ากับไอเดียของเขา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า ชายคนนี้ก็ไม่เลวนะบางทีเขาอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับฟุตบอลใน Vietnam แต่ตอนเป็นโค้ชให้ทีมแบงคอกเขาก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีเขาคงคุ้นเคยกับฟุตบอลไทยจึงทำงานได้ง่ายกว่า ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงการคุมทีมในวีลีกของมาโน่อีกว่า ผมคิดว่าเขามีผู้เล่นที่แย่ที่โฮจิมินห์ซิตี้แต่ว่าการเล่นนั้นมันดีมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองถึงการที่มาโน่นั้นไม่ประสบความสำเร็จในการคุมทีมโฮจิมินห์ซิตี้ว่า ผู้เล่นนั้นกำลังปรับตัวเข้ากับการเล่นแบบใหม่พวกเขาเคยเล่นแบบเน้นเกมรับและโต้กลับแต่ต้องเปลี่ยนมาเล่นแบบครอบครองบอลส่วนตัวผู้เล่นต่างชาติที่เซ็นเข้าทีมมันก็แย่สโมสรได้เซ็นมาก่อนที่มาโน่จะเข้ามาคุมทีมเขาจึงไม่มีโอกาสเลือกตัวต่างชาติที่ต้องการ ซึ่งคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าเขาก็เอาผู้เล่น2คนมาจากเอเย่นเดียวกันที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนั่นมันคือปัญหาแต่แท็กติกและสไตล์การเล่นที่เขาใช้มันดีเลยนะ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่มาคอมเมนต์ถึงตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยว่า เกียรติศักดิ์นั้นยอดเยี่ยมที่สุดแล้วสำหรับทีมชาติไทย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่าเกียรติศักดิ์ของไทยคือโค้ชที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอาเซียนแล้วเขาได้แชมป์ AFF Suzuki Cup ถึง2ครั้งกับทีมชาติไทยส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้แสดงมุมมองถึงการที่ไทยจะแต่งตั้งโค้ชมาโน่ โพลกิ้งคุมทัพว่า ไทยจะต้องเปลี่ยนโค้ชอีกครั้งในเร็วๆนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงความรู้สึกต่อข่าวนี้ว่า จริงหรือนี่มันเป็นข่าวดีสำหรับทีมชาติ Vietnam เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ถ้ามันเป็นความจริงก็ขอขอบคุณไทยแลนด์ที่มอบถ้วยแชมป์ให้กับ Vietnam แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งว่าหยุดพูดล้อเล่นเถอะ พูดตรงๆเลยนะการเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยเราต้องแข็งแกร่งแล้วก็ทุ่มพลังกันแบบ 200% เพื่อที่คว้าชัยชนะ มันไม่ใช่งานง่ายเลย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ไทยแลนด์มุ่งหาโค้ชที่รู้จักฟุตบอล Vietnam และชายคนนี้ก็คือทางเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มองด้วยว่า ทีมไทยจะเลือกเขาก็เพราะว่าเขาเคยทำงานใน Vietnam และก็เข้าใจฟุตบอล Vietnam ไทยมีความทะเยอทะยานที่จะล้มทีมชาติ Vietnam ใน AFF Suzuki ครับผมคิดแบบนั้น แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตอบโต้ว่า นี่มันอะไรกันคุณคิดว่าทีมชาติ Vietnam นั้นแข็งแกร่งกว่าไทยอย่างนั้นหรือ ถ้าพวกเขามีโค้ชอย่างเกียรติศักดิ์ Vietnam ก็คงจะต้องเหงื่อตกกันอีกครั้ง เลิกพูดกันนะว่าเราแข็งแกร่งกว่าพวกเขาเถอะ พวกเขาไม่ได้ใส่ใจกับ Vietnam เหมือนที่คุณคิดกันหรอก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้อีกด้วยว่า พวกเขาเลือกชายคนนี้ก็เพราะว่าเข้าใจฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากชายคนนี้เคยเป็นโค้ชในประเทศไทยมาเกือบ10 ปีและก็ได้แวะมา Vietnam เพียงแค่ปีเดียว แน่นอนว่าการที่เขารู้เกี่ยวกับฟุตบอลของ Vietnam มันเป็นหนึ่งข้อดีของชายคนนี้แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจฟุตบอลไทยก็คงจะไม่ได้ถูกรับเลือกส่วนแฟนบอลชาวเวียดนามคนต่อมานี่น่าจะมองไปถึงเรื่องของ power ในการควบคุมนักเตะทีมชาติไทยว่า เขาไม่ดีพอที่จะจัดการห้องแต่งตัวของทีมชาติไทยเกียรติศักดิ์คือแค่คนเดียว ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองต่อข่าวนี้ว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นผมก็แน่ใจว่าเราจะชนะไทยได้ไม่มีการเสมอกันอีกแล้วส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า รักเลยขอบคุณสมาคมฟุตบอลของไทยในขณะที่ชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ว่าทุกคนต่างเดาได้เลยว่าถ้าชายคนนี้คุมทีมมันจะต้องถอยหลังเขาจะพาทีมผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ไหมก็ยังไม่ชัดเจนเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี้ได้มากล่าวพาดพิงไปถึงอดีตโค้ชทีมชาติไทยของเราว่า สำหรับผมยังคงมองว่าคลาสของโค้ชนิชิโนะเนี่ยเทียบเท่ากับมิสเตอร์พาร์คเลยนะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองศักยภาพของโค้ชมาโน่ โพลกิ้งว่า ถ้าชายคนนี้ได้ทรัพยากรผู้เล่นที่เพียบพร้อมและสามารถผสมผสานผู้เล่นเข้าไปสู่เกมการเล่นได้ เขาก็จะมีการเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างหนักเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ชายคนนี้ก็ดูเหมือนที่จะเหมาะสมกับทีมชาติไทยอยู่นะ ส่วนคอมเมนต์ต่อจากนี้เนี่ยจะไม่ใช่คอมเมนต์ของชาว Vietnam นะครับ แต่เป็นของแฟนบอลชาวฮ่องกงที่ได้ติดตามฟุตบอลไทย และได้ไปคอมเมนต์ไว้ในเพจอาเซียนด้วยแง่มุมที่น่าสนใจ ผมเลยขอมาแทรกให้ได้ฟังกันเป็นคอมเมนต์ส่งท้ายกันในคลิปนี้ โดยที่เขาได้แสดงความคิดเห็นถึงโค้ชมาโน่ โพลกิ้งเอาไว้ว่า เขาคว้าได้0 trophy ใน 7 ปีที่อยู่กับทีมที่มีงบประมาณอย่าง BU และทำให้ทีมไทยลีกต้องอับอายถึง 2 แมตช์ในรอบคัดเลือกของศึก ACL จากการที่โดนฮานอยและก็ยะโฮเคียตกรอบด้วยการเล่นที่มันแย่ทั้ง 2 แมตช์ ดังนั้นก่อนที่จะมาคุมทีมชาติไทย เขาควรที่จะคว้าแชมป์อะไรให้ได้ก่อน ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองที่หลากหลายของแฟนลูกหนังชาว Vietnam และก็หนึ่งแฟนบอลชาวฮ่องกง ถึงข่าวที่มาโน่ โพลกิ้งจะเข้ามาเป็นกุนซือทัพช้างศึกคนใหม่ ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาให้ได้รับฟังกันในคลิปนี้ โดยมุมมองส่วนตัวของแอดมินเองต่อเรื่องนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับ ถ้าเป็นแค่การทดลองงานเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้น เพราะว่าในตอนนี้เราเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่เดือนแล้วก่อนที่ฟุตบอลรายการนี้จะเริ่มต้นขึ้น ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้โค้ชที่เข้าใจฟุตบอลไทยและก็ฟุตบอลอาเซียนเป็นอย่างดี แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ